นี่เจ้าเหมียวไม่มีอะไรเล่นแล้วรึไง ถึงนั่งจ้องฉันอยู่ได้ นี่ขนาดฉันอยู่ในห้องฉันอยู่นะ ขอเวลาส่วนตัวบ้างสิ มีอะไรป่าว
ก็ไม่มีอะไร ฉันแค่มองแล้วคิดอยู่ว่าห้องนายรกอย่างกะรังหนู
แล้วฉันเป็นแมวรึไง
แล้วนายคิดว่าไง
รกซะขนาดนี้ก็คงเป็นแมวอะนะ <laughs> ฮิ
ตลกฝืดจริงเลยนะนายนี่ ว่าไปนั่น ฉันหมดคำจะพูดกับนายจริง ฮ่า จะขำดีไหมมีเพื่อนตลกฝืดเป็นหนูเนี่ย แต่ก็โอเคอะนะ ไม่เครียด ขำไม่ขึ้นจริงๆด้วย ตลกฝืดจริงๆแฮะ